สวัสดีครับ ผมนายสมเกียรติ ชื่นพลี เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ ผลิตสินค้าการเกษตรด้านประมง ถูกยกระดับในปี 2567 เดิมเป็นศูนย์เครือข่าย พ.ศ. 2560 ที่ตั้งฟาร์ม บ้านเลขที่ 59/1 หมู่ 7 ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่ทั้งหมด 21 ไร่ ได้แบ่งเป็นบ่อเลี้ยง 4 บ่อ เนื้อที่ 7.5 ไร่ และเก็บน้ำ 3 บ่อเนื้อที่ 5 ไร่ ในด้านการเลี้ยงนั้นเรามีการเลี้ยงสัตว์น้ำ 2 ชนิด คือเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมและ ปลานิล หมันแปลงเพศ จำนวนสมาชิกร่วม ปฏิบัติงานมี 2 คน ผมและ นางสาวสวรักษ์ชื่นพลีซึ่งเป็นภรรยา กิจกรรมการเลี้ยง ในช่วงแรกช่วงต้นฤดูฝน เลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมอัตราการปล่อย 100,000 ตัวต่อ 1 ไร่ 2 ไร่ก็ 200,000 ตัว ในแต่ละขอบก็จะมีการช่วงการเลี้ยงประมาณ เดือนพฤษภาถึงเดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเหมาะสำหรับการเลี้ยงกุ้ง ก็ผลผลิตต่อขอบ 13 ตันต่อรอบ ขายที่ไซส์ 50 ตัวโล ก็ราคา 150 บาทถึง 160 บาท และแต่ช่วงการตลาด ก็ รายได้รับก็ประมาณ 1.9 ล้าน หากต้นทุนต่อกิโล 120 บาทต่อกิโลกำไรสุทธิ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ต่อบาทต่อรอบ พอหมดช่วงฤดู พฤศจิกายนหมดช่วงฤดูกุ้งขาวแวนนาไม้ก็จะเข้าสู่ช่วงการเลี้ยงปลานิลหมันแปลงเพศ ช่วงนี้เราจะปล่อยปลานิลในอัตรา 3,000 ตัวต่อไร่ 2 ไร่ก็ปล่อย 6,000 ตัว อัตราการรอด 64% ถึง 65% เราจะเลี้ยงปลาประมาณ4 เดือน ก็จะได้ขนาดไซส์2ตัวกิโล ราคาขายอยู่ที่ 32-40 บาท แล้วแต่ช่วงการตลาด ก็ ผลิต ปริมาณ ผลิตปลานิลหมันนั้นก็จะอยู่ที่ 6 ตันต่อรอบ ก็จะมีกำไรสุทธิหักแล้ว ก็ประมาณ 8,000 ต่อบ่อต่อใบต่อบ่อ แล้ว ก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 40,000 กว่าบาท รวม กำไรสุทธิ ทั้งกุ้งและปลาต่อรอบก็จะมีประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาท นอกจากการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาแล้ว เราก็จะมีการปลูกพืช ผักผลไม้บนคันบ่อ ก็จะมี เช่นฟักทองแตงไทยมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองเบอร์ 4ในการปลูกนี่ ฟักทองแตงไทยก็พร้อมเมล็ดส่วนน้ำดอกไม้แล้วก็จะปลูกต้นตอแล้วไปตามต่อยอดทีหลัง แล้วก็มีการปลูกทุเรียนเป็นบางส่วน โดยการ เวลาที่ทำ ผลผลิตในขอบบ่อนี้ บนคันบ่อนี้เราก็ใช้เวลาว่างจากการ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลามา ปฏิบัติงาน ส่วน กิจกรรมในวันที่ 2 สิงหานี้ ที่ผ่านมานี้ ได้มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร ที่เลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ใกล้ศูนย์ และกรมประมง ก็ได้สำนักงานประมงสนน.จังหวัดสมุทรปราการสนับสนุนลูกปลานิลแปลงเพศ รายละไม่น้อยกว่า 500 ตัว ทั้งหมดเป็น 25 ราย ก็ได้รับการสนับสนุนไปเรียบร้อยแล้ว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราจะไปลงดูพื้นที่จริงกันครับ
ทราบว่าบ่อนี่เป็นบ่อพลาสติกทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับบ่อปูผ้า PE 0.3 100%
อ๋อครับ
ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่เป็นความท้าทายของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสู่วันใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน วางรากฐานการทำงานของกระทรวง เรื่อง New Normal อย่าได้ห่วงทางข้างหน้า คนทำงานต้องเติบโตและก้าวหน้า เตรียมพร้อมรับมือสู่การเปลี่ยนแปลง สร้างความตระหนักวัฒนธรรมองค์กร
ประโยชน์ของโซลาร์เซลล์มีอะไรบ้างครับ
ก็ช่วยลดพลังงานค่าไฟฟ้าลง
อืม
จากที่เดือนเสียเต็มร้อยก็จะเสียประมาณ 15%
แล้วเราใช้ช่วงไหนบ้างครับ
ก็ใช้ช่วงกลางวัน ส่วนกลางคืนแล้วก็เอาไฟหลวงมาใช้
อ๋อครับ
ยิ่งแดดร้อนพลังงานยิ่งดีขึ้น
ครับผม